ตอนนั้นสามสิบเอ็ดวันเนี่ยชัดแล้วถึงนู่นจะมีนี่สาม
อันนี้ประมาณสามสิบหก สามสิบเจ็ดป่ะ
ไม่ถึง
แต่นี่
วันนี้วันดีวันที่ยี่สิบสี่
ทำวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ทำวันที่ยี่สิบสี่
ทำวันที่ยี่สิบสี่ก็ สามสิบ สามสิบสามวันสามสิบสี่
สามสามวันจ้ะ
โอ้ยก็โอ้สามสิบสี่วันถือว่าไวนะ ถือว่าไวมากเลยโหเมื่อวานผมไปผมไปตอกบัตรบ้านแหลมพาคนงานไปตอกบัตรฝนตกแรงมาก
โอ้ยตก ติดอยู่นู่นนู่นเลยไปซื้อกับข้าวที่นู่นนะ
เอาเหรอติดฝนเหมือนกันเหรอเมื่อวาน
ติดฝน
โอ้ย
เดี๋ยวมันไม่พ้น
ตอนตอนนี้ เดี๋ยวใช่มันไม่พ้นคือขิงพวกเนี้ยมันจะกลางได้เห็นไหมเนี่ย
จ้ะ
ที่เขาว่าใบหุ้มกันใบหุ้มกันบางคนด่วน
ด่วน
ไอ้ขิงแบบเนี้ยมันกลางได้หมดเลยที่ออกมาแล้วหุ้มอย่างเงี้ย สวัสดีครับวันนี้มาชมนะครับบรรยากาศของดอกลำไยที่บ้านแหลมใหม่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีพ่อของน้องฝ้ายนะครับน้องฝ้ายชื่อจิรวรรณงามละไมนะครับเป็นพ่อของน้องเขาเองนะครับกับสูตรสารที่เราเอามาแนะนำให้คุณพ่อก็ใช้แล้วก็สูตรเปิดตาดอกสูตรบำรุงดอกณวันนี้ดอกออกมาชัดเจนแล้วนะครับลำไยน่าจะประมาณสามสิบกว่าวันผ่านแล้งมาเหมือนกันแล้วก็ผ่านร้อนมาเหมือนกันแล้วก็ผ่านฝนตกหนักๆมาเหมือนกันซึ่งเมื่อวานก็ตกแรงนะ
ใช่
นะครับแต่ที่เห็นเนี่ยได้เห็นเห็นดอกชัดไหมนุช
ชัดแล้ว
นะครับ แปลงนี้นะครับไม่ได้ใช้ตัวท้ายสูงนะครับใช้หลักการเปิดตาดอกแล้วก็ดึงอย่างเดียวเลย นะวันนี้ดอกมาชัดเจนมากๆแล้ว นี่ครับก้านแดง
ช่อเหมือนกันเนาะ
นะครับก้านแดง
โอ้โหชาย
ใบอ่อนค่อนข้างแรงแล้วก็มีไข่ปลา นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ที่ดูเราขี่รถมาตั้งแต่ด้านหน้าแล้ว
จ้ะ
ก็จะออกใกล้เคียงกันหมดแล้วรอบต่อไปเราแนะนำให้เติมแคลเซียมแล้วครับแล้วก็เติมซิงค์เข้าไปปริมาณมากขึ้นนิดนึงหลังจากนั้นก็เติมปุ๋ยสิบห้าสองสิบเจ็ดเข้าไป เพื่อในการพัฒนาดอกแล้วก็ สร้างตาดอกเราก็ทำให้ดอกมันพัฒนายาวทันใจ ทีนี้มาดูนะครับก็ไม่มีไม่มีเพี้ยไข่แจ้นะเพราะระยะที่เพี้ยไข่แจ้จะกินมันต้องเป็นระยะที่เล็กกว่านี้ระยะนี้เลยไปแล้ว
อืม จ้ะ
เลยไปแล้วนะครับ ลองเดินตามมาดูครับ โอ้โหดอก
ออกหมดทั้งแปลงเลยเนาะ
ใช่ออกหมดเลยฮะ
แล้วก็ออกทุกช่อเลยไหม
ออกดีเขาเรียกว่าถ้าพูดง่ายๆว่าน่าจะเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
ด้วยซ้ำไปเนอะ
หาตรงไหนที่มันยังไม่ออก
ออกมาหมดเลย เหลือบางต้นบางกิ่งนะครับที่อาจจะหนักมือหน่อย
อืมก็มันเป็นไข่ปลาเรา
หนักมือหนักมือใบใบแบบไม่เต็มพุ่มก็อาจจะมีร่วงบ้างนิดหน่อยแต่ตั้งปัจจุบันก็แทงมาเอาหมดแล้วเดี๋ยวก็บำรุงดอกไป ดูที่นุชดอกมาอ้วนๆเลยขนาดนี้ดูกันหลายแขนงด้วยนะดูดิ แขนงเยอะด้วยนะ
อืม
แขนงหมายความว่าในกิ่งเนี้ย บางทีจังหวะคัดไม่ได้ไง
จ้ะ
ดูดิออกมาหลายแท่งเลย
แต่ถ้าแขนงเยอะฟูมไฟอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
เราก็ต้องบำรุงดอกดีๆแล้วก็
มันก็มีโอกาสที่จะติดติดไม่ดกเพราะว่ามันมันมีกิ่งแย่งอาหารกัน
ลุ้นติดอีกเนาะ กิ่ง
ถ้าดูแบบนี้ดินุชอะออกมาจากลำต้นเนี่ยนุชแล้วเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสวยเนี่ยเห็นไหม
จ้ะ
เห็นไหมฮะออกออกมาจากลำต้นแล้วออกมากิ่งเดียวแบบเนี้ยครับ
ช่อเดียวกิ่งเดียว
อาหารเต็มแล้วก็อย่างเงี้ยน่าน่าจะยาวประมาณนี้แหละ
ใช่
อันนี้น่าจะเป็นหลักร้อยลูกเลยแหละ และดูความเสมอครับความเสมอของดอกนะฮะ ออกมาข้างล่างข้างบนมาใกล้เคียงกันหมดแล้วนะตอนนี้ก็ไม่มีศัตรูนะครับที่อะไรมากวน นี่สวยงามดู นี่ ช่ออ้วนๆเลยนะฮะอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับขิงก็ดุดแล้ว
ที่เห็นเขียวๆนี่คือเป็นในกล้องชัดไหม
ใช่
เป็นดอกทั้งหมดเลย
ครับนี่ฮะใบขิงเนี่ยนุชเนี่ยอันนี้ขิงก็หล่นแล้วนะฮะ
ดอกหมดเลย แปลงนี้กี่ร้อยต้นนะ
ใช่ น่า
รู้ไหม
จำไม่ได้แต่เป้าหมายก็ยี่สิบสามสิบตันอยู่เหมือนกันนะครับ พ่นพ่นสารก็ในปริมาณที่ประมาณสองเท่ากว่า ลูกเขยมา พ่นช่วยนะครับ
ช่ออ้วนมาก
ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ฮะ
ช่ออ้วนมาก
ต้องมีใครมาแน่เลย
เราไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยจะบอกใครด้วยได้บอกน้องไว้ไหม
ไม่บอกเจ้าของสวนด้วย ว่ามาไม่มานะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นใครนะฮะ
<laughs>
เดินมาดูเลยนุช
อ่า โห สวยจริง
นะครับสวยจริงฮะ
เป็นภาพที่คุ้นตาของเราเนาะ เพราะฉะนั้นใครใช้สูตรเรานะคะ จะเป็นภาพที่คุ้นตาในสวนท่านเช่นกันเลย จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่ง เราเข้าใจหัวอกชาวสวนเนาะ
ครับ
เราอยากให้สวนเราออกแบบไหนอะ
ใช่
เราก็จะพยายามทำให้ทุกท่านอะออกเหมือนสวนเราเหมือนกันอะ
ครับ
อุ๊ยหมาเออ
ดุดุจังเลย นะฮะ ว่าไงไอ้หนู
ขนพองด้วย
ดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ดีครับนี่ครับนี่เจ้าของสวนเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ เจ้าของสวน
ครับ
ออกดีมากเลยพ่อ
ออกดีไหมพ่อ
ครับโอ้ทีแรกผมนึกว่าไปไม่รอดแล้วพักได้สองเดือนแล้วมั้ง
โอ้ เหรอ
ก็ปีแล้วทำมิถุนาไง
อ๋อ สวัสดีค่ะ
เอาเหรอทำก่อนเวลาด้วย
ครับ
วันนี้เนี่ยทำก่อนเวลาด้วย
กาว่าร้อยเจ็ดสิบผมเอาแค่ร้อยสามสิบพอแล้ว
สวยจ้ะ
ตอนนี้มันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งเกือบร้อย
ร้อย ร้อยกว่าเกือบร้อย
ร้อย
<laughs>
แล้วครับ
เหลือ
ยังไงเนี่ยเรา
พอมันก็
นิดนึงอะจ้ะที่ยังไม่
อธิบายร่วง
จ้า
ใช่
เรากำลังมาทีหลังครับ
ตกใจตรงนั้นแหละ
อันนั้น
นะ
อ๋อ
กำลังเลย
แต่ตอนนี้มันมามันมาแหลมแล้วนะ
ครับครับ
นะมันมาแหลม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 
ใช่ อาจจะช้ากว่าเขาเพราะว่าใบร่วงเยอะ
ครับ
ครับ
จ้า
อันนี้ฮะความรู้สึกเลยเดี๋ยวแป้งโอ้ยแป้งนั้นใบสวยฮะ
ครับนี่มา
ใบสวย
ฉีดบำรุงนี่จ้ะที่เอา
มาฉีดสะสมบำรุง
อ๋อ
ไปเอา
อ๋อ
อ๋อ
ชื่นใจจริงๆเลย มันจะมีตรงช้าใช่ไหมครับ
จ้ะ เพราะว่าตรงนั้นมันมันใบโซมาจ้ะพอฉีดสารปุ๊บมันร่วงหมดเลยเหลือนิดนิดเดียว
อันนี้แม่ อ๋อตรงโซนนั้นใช่ไหมฮะ
จ้ะที่ว่า
ใบมันโทรม
เออ
โอ้
ก็น้องเหยาบอกว่าพี่พ่อตาผมว่ากลัวจังเลย กังวลจังเลยว่าจะเป็นยังไงใบมันร่วงเอาต่อไหมบอกเอาต่อได้แต่เบามือหน่อยใช่แต่มันก็ร่วงจนน่ากลัวเลยเนาะ
แต่มันฉีดเองนะมันไม่ให้พ่อตาฉีดหรอกนะ
ตรงไหนตรงไหน <laughs> เขาว่าแปลงหน้าแปลงแปลงหน้าเขาจะฉีดเองนี่
มาปุ๊บฉีดเอง จ้ะ
ก็ตั้งแต่แปลงดึงดอกแล้วเขาผมคุยกับเขาบอกเดี๋ยวผมจะมาแต่เช้าเลย เอามาแบบพ่อตามาไม่ทัน
กลัวพ่อตาเหนื่อยไม่ใช่อะไร
<laughs> ได้ว่าพ่อตาเหนื่อย
<laughs>
วันนั้นฉีดครั้งไอ้ครั้งเดียวมันล่อสองถังคนเดียวโอ้ยพ่อไม่ไหวแล้วแต่แต่ก่อนนะแกฉีดเก่งนะเดี๋ยวนี้แกไม่ไหวร่างกายไม่ไปเลยจ้า
โอ้ เออ ส่วนใบร่วงเยอะก็ก็ก็โหก็มาก็มาแล้วนะ
จ้ามาแล้ว
ก็มาแล้วมาแล้วแต่อาจจะมาบางบางต้นถ้าร่วงจัดจัดอาจจะมาไม่เต็มพุ่มได้แต่ที่นี้ก็มาเห็นมาทุกต้นแล้ว
เนี่ยค่ะ รอยใบร่วงเต็ม
โอ้ร่วงแบบไม่ใช่ละมันมันไม่มีใบตั้งแต่
แสดงว่ามันได้ยอดเดียวสิครับ
ไม่ได้ยอดเดียวคือไม่มันไม่ออก
มันไม่ได้ยอดเลย
มันไม่ได้ยอดเลย
คนอื่นเขาได้ยอดกัน
มัน ก็ไอ้นี่ไม่รับเลย
อ๋อ
ก็เนี่ยร่องรอยฮะร่องรอยร่องรอยร่วงนะครับเนี่ยก็จะเห็นจะเห็นรอยอยู่นุชว่าใบมันร่วงเยอะอย่างอย่างเนี้ย
อ๋อไม่รัดใบ
จ้ะ
มันก็เป็นเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะออกดอกให้เราดีเพราะว่ามันหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม
มันหมด
ใช่ อันนี้เราก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าทรงพุ่มแต่ถ้าเกิดว่ากิ่งไหนเนาะที่มันมีแบบใบใบมีใบบ้างโดนสารไปที่มันไม่ร่วงเยอะมันก็มา
จ้ะ เนี่ย เนี่ยมันไม่ค่อยเยอะ
แต่ก็มีไข่มา
ใช่
ไป ไป
โอ้โหนี่ ฝีมือมากเลย เห็นแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะ ร้อยร้อยเจ็ดสิบต้นนะฮะ
จ้า
โอ้โหร้อยเจ็ดสิบต้นนู้น
จ้า
แบบ
โหนี่ข้างล่างมาหมดแล้ว
มาหมดแล้วจ้ะนี่นี่เนี่ยเหลือเหลืออันนี้อันนี้ก็ใบร่วงร่วงจริงๆเนี่ยด้วยเหลือไม่กี่ไออันเก่าเหลือ
อืม
อ๋ออันนี้จริงนุ้นมาดูนี่นุ้น
โอ้ใบร่วง
จ้า
อืมอันนี้ใบร่วงเหมือนกันเนี่ย
ใช่นี่ใบร่วงเหมือนกันเนี่ยมาดูดิ
เหลือไม่เหลือไม่ไม่ไม่เหลือไม่กี่ใบ
ใช่
เนี่ยเนี่ยเหลือตรงนี้นิด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อเหลือไม่กี่ใบเหลือ
เดียวเอง
อันนี้ใบร่วงถ้าใครถ้าเกิดใครทำลำไยแล้วใบร่วงก็จะเห็นภาพเนี้ยครับ
นิดเดียว
จ้ะ
เป็นเป็นแบบอย่างให้ดู
ไม่มันร่วงตั้งแต่ยังไม่ได้ทำด้วยมันแบบ มัน
มันมันมีแต่ใบมันมีใบเดียว
โทรมอ่ะ จ้ะมันโทรมอ่ะ
อ๋อ
<laughs> มันโทรมจัด
พอฉีดสารปุ๊บมันไปไปใหญ่เลยที่นี่
จ้ะ
อันนี้ก็
แต่ใบใหม่ออกมาสวยเลยเนาะ
ใช่ออกมาแจ๋วเลย
จ้ะ
อันเนี้ยอันนี้แดงป่ะอันนี้ไม่แดงเนาะ
อันนี้ถามว่ามันมันต้องอาหารมันไปไปเลี้ยงอันนี้หน่อยแต่มันมันจะผอมจะอ่านเดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงนะครับเพราะว่ามันออกมาได้แค่นี้ก็น่าจะโอ้โหเบ่งพลังของมันเต็มที่แล้วเพราะมันไม่มันไม่ค่อยมีใบ
จ้ะ จ้ะ
ใช่ถ้าเกิดมันมีใบแบบคนอื่นเขาอะครับมันก็จะยาวแบบเขาอะ
ค่ะ
ยาวแบบเข้า
แม่กังวลอันนี้เนาะกลัวแดง
ใช่ เอาประมาณเนี่ยเจ็ดแปดต้นประมาณสิบต้นได้ไหมตรงเนี้ย ที่ประมาณสิบต้น
ถึงจ้ะ
อืม
อ่าแต่
แต่มันก็มาแล้วดู
มันมาหมดแล้วนะเดี๋ยวดึงบ่อยครับ
จ้ะนู่นมาหมดแล้วน่ะ
อาจจะมีฝั่งเนี้ย
จ้ะ
ที่ต้องดึงบ่อยกว่าเขา
จ้ะ
ก็คือก็คืออาจจะต้องสามสี่วันดึงอีกรอบหนึ่งตรงเนี้ยอีกสักอีกสักห้าร้อยลิตร
อ๋อ
ใช่ดึงบ่อยเขาจะดึงพร้อมเขาไม่ได้เพราะว่าถ้าเราไปฉีดพร้อมเขาอะอันนู้นมันไปยาวแล้วอันนี้มันจะช้าเดี๋ยวมันคนละรุ่นเกิน
อืม
ใช่เราต้องดึงตรงเนี้ยบ่อยแล้วเดี๋ยวก็ตรงเนี้ยต้องหว่านปุ๋ยก่อนต้องหว่านเร็วกว่าตรงนู้นเพราะมันจะช่วยตรงนี้
จ้ะ
มันช่วยตรงนี้ให้เดินให้เดินยอดมาอีกนิดนึงแล้วก็ฉีดบำรุง เดี๋ยวบอกน้องเหยาไป
จ้ะ
ว่าจะใช้อะไรครับ
ตอนนั้นสามสิบเอ็ดวันเห็นชัดแล้วถึงนู่นจะนี่นี่สาม
อันนี้ประมาณสามสิบหกสามเจ็ดป่ะ
ไม่ถึง
แต่นี่
วันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบสี่
ทำวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ทำวันที่ยี่สิบสี่
ทำวันที่ยี่สิบสี่ก็ สามสิบสามสิบสามวันสามสิบสี่
สามสามวันจ้ะ
โอ้ยก็โอ้สามสิบสี่วันถือว่าไวนะ ถือว่าไวมากเลยโหเมื่อวานผมไปผมไปตอกบัตรบ้านแหลมพาคนงานไปตอกบัตรฝนตกแรงมาก
โอ้ยตก ติดอยู่หนึ่งคืนแล้วไปซื้อกับข้าวที่นู่นนะ
เอาเหรอติดฝนเหมือนกันเหรอเมื่อวาน โอ้นี่นี่ก้านแดงเนี่ยของผมสูตรของผมมันมันจะโดดเด่นตรงเรื่องเนี้ย
จ้ะ
ถ้าเป็นเป็นแบบอื่นครับถ้าเป็นแบบนี้ต้องตัดใบ อันนี้ก้านแดงเห็นไหมฮะก้านแดงเลยนะปกติก้านแดงนะถ้าเกิดว่ามันสูตรไม่ดีจริงมันจะไม่เป็นดอกหรอกแล้วใบใหญ่มากเลยเห็นไหมฮะลักษณะการออกแบบนี้ถ้าเป็นคนที่ที่ไม่เข้าใจสูตรอะทำให้ออกดอกไม่ได้อะ
อืม อืม
อืม
เพราะว่าลักษณะใบมันค่อนข้างแรงดูดีใบใหญ่มากเลยนะ
จ้ะ
ใช่ปกติใบใหญ่เนี่ยดอกต้องผอมแล้ว ครับก็เลย ให้เห็นว่ามันมีสูตรดึงอย่างเดียว
จ้ะ
ถ้าเป็นวิธีการอื่นก็จะต้องมีการตัดใบบ้างแต่ของเราเราเน้นที่สารฉีดสารถึงถึงดึงอย่างเดียว
จ้ะดึง จ้ะ
และดูฮะ ถ้าภาพบรรยากาศแบบเนี้ยวันเก็บเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เก็บทีเดียวหมดแล้วนุชดู
และพร้อมกันหมดเลยเนาะ
นี่ต้นเล็กนี่ ให้ดูตัวอย่างเลยนะ
จ้ะ
อ่ะ
เขาบอกว่าต้นเล็กต้องออกก่อนต้นใหญ่ต้องออกทีหลังอันนี้ต้นเล็ก
ออกก่อน
แต่ดูมันก็ใกล้เคียงกับต้นใหญ่แล้วนะ
ใช่
ใช่ก็ไม่มีผลเลยเพราะฉะนั้นสูตรสารดีๆครับมันจะออกพร้อมกันหมดเลย
ไปเอามาใกล้ ทั้งแปลง
ใช่ทั้งแปลงใกล้เคียงกัน
เก็บรวดเดียว
โอ้มาสวยเนาะ
ธรรมดาปากกาดื้อไม่ยอมเชื่อนะ
พอพอ
แต่ปีนี้เชื่อ แล้วอะไรเออ
กลางได้เห็นไหมเนี่ย
จ้ะ
ครับครับ
ที่เขาว่าใบหุ้มกันใบหุ้มกันบางคนด่วน
ด่วน
ไอ้ขิงแบบเนี้ยมันกลางได้หมดเลยที่ออกมาแล้วหุ้มอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องให้มันแบบ
จ้ะ
พ้นก่อน พ้นแบบด้านนั้นไปก่อนละเราจะบำรุงมากไม่ได้เพราะใบเนี่ยมันยังไม่แก่
ครับ
ถ้าใบเนี่ยกำ
จ้ะ
กำแล้วยังแตกอย่างเงี้ยครับมันจะมันจะบำรุงเต็มที่ไม่ได้เพราะถ้าเกิดเราบำรุงเสร็จแล้วเนี่ยมันมันจะไม่เลี้ยงดอกมันจะไปเลี้ยงใบ
จ้ะ อืม
ครับ
อืม
แล้วใบมันจะใหญ่พอใบใหญ่ปุ๊บดอกจะชะงัก
จ้ะ
แล้วสังเกตไหมว่า
ดันดันดอกดันใบมา
มันจะมี ใช่มันมันจะปลายยอดมันจะแดง
จ้ะ
เพราะว่ามันไปเลี้ยงใบหมดใช่เพราะฉะนั้นเราเราจะไม่แนะนำให้ให้บำรุงเร็ว
โอ้ไม่เชื่อ
หมาบอกมาแล้วไม่เชื่อ
ใช่
หมาโลนัก
ใครนะฮะ
นี่บอกแล้วไม่เชื่อ
เพราะว่าเวลามันปีปีมาแกจะเร่งใส่ปุ๋ยที่นี่มันหายหมด
อ่า เออเพราะว่ามันมันเร่งไม่ได้มันจะไปเร่งใบชุดเนี้ยครับที่ที่มันแตกแบบเนี้ย ใบอ่อนแบบเนี้ยกำแล้วยังแตกเนี่ยเร่งไม่ได้เลย
อ๋อเป็นดอกแล้วหายใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ ใช่
อ่า
ก็บางถ้าบางบางคนทำไม่ได้เป็นดอกแบบนี้หายก็ได้นะ
นี่เรามานี่เราชะงัก
หายได้นะดอก
ใช่ประมาณเนี้ยอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ย
ใช่จ้ะชะงัก แล้ว
ครับ
หายก็ได้เพราะว่าบางทีใจร้อนแล้วสวยงาม
ใบแซงแล้วดอกหายไปเลย
เดี๋ยวบำรุงต่อนะครับ
เนี่ยลูกสาวมาแต่กลัวแต่ฝั่งนู้นแหละเครียด
มาแล้ว
ไม่ต้องเครียดใบอ่อนมาก่อนใจเย็น
เออ เครียดกว่าพ่ออีกอะ
เขาเขาก็กังวลไงเพราะเขาก็เป็นคนแบบชวนให้พ่อมาลองใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนดูอะ
ใช่ ใช่เขาก็เก๊กนะคะเขาก็แบบว่า
แล้วถ้าเกิดว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงเขาก็จะเหมือนว่าต้องทำให้พ่อรู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
รดน้ำ
โอเคนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวลาไปกับคลิปตรงนี้เลย คุณคุณลุงชื่ออะไร
อดิศักดิ์ครับ
โอ้โหคุณลุงจะเอาชื่อเต็มเลยไงคุณลืมชื่อเล่น
อ๋อชื่อดิบชื่อดิบ
<laughs>
ชื่อดิฟ
ดิบครับ
ลุงดิฟบ้านแหลมใหม่
แม่ยืนใกล้ๆแม่ยืนใกล้
นะครับครับอันนี้ลุงดิฟที่บ้านแหลมใหม่นะครับ
มา ลงดิบ
ๆจ้า
ไปก่อนนะครับ
ค่ะ